สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของฮีโร่ในการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia เนื้อหาในวันนี้นะครับก็จะเป็นสปอยตอนที่ สองสองสอง เกี่ยวกับเรื่องราวความทรงจำของโทมุระในสมัยเด็กนะครับ ที่เขาได้ All for One ยื่นมือเข้ามาช่วยเขาไว้ในตอนที่เขายังเล็กๆ น่าจะอายุประมาณสี่ขวบนะครับ ซึ่งเขาในตอนนั้นได้มีอัตลักษณ์แล้ว ในตอนนั้นนะครับโทมุระได้นั่งพิงกำแพงเพื่อรอวันตาย หรืออาจจะตายก็ได้นะครับ ถ้าวันนั้นไม่มี All for One เข้ามาในความทรงจำของโทมุระ All for One ได้พูดขึ้นมาว่า ไม่มีใครยอมมาช่วยเลยสินะ ทรมานมากเลยสินะ ชิมุระเทงโกะคุง มันต้องน่ากลัวเอามากๆ เจ็บปวดมากๆ และนั่นก็คือเหตุผลที่เธอกำลังหาใครสักคน ยื่นมือเข้ามาช่วยเธอเอาไว้ มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน All for One นะครับ ได้พูดพร้อมกับยื่นมือดึงโทมุระเข้ามาสวมกอดไว้ และพูดต่อไปว่า ทุกคนต่างพากันคิดว่าให้ฮีโร่จัดการ ไม่ก็เดี๋ยวฮีโร่ก็มาแล้วก็ทำเป็นมองไม่เห็นเธอหมดเลยสินะ อยากรู้จริงๆ ใครกันที่ทำให้โลกกลายเป็นแบบนี้ไปได้ ตอนนี้เธอไม่เป็นอะไรแล้ว เธอมีฉันอยู่ตรงนี้ ตัดภาพมาที่ All for One ได้พาโทมุระนะครับ มายังที่พักแห่งหนึ่ง และเขาได้บอกกับโทมุระไปว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ห้องนี้จะเป็นห้องของเธอ All for One ก็ได้เรียกหมออุจิโกะมาพร้อมกับมือมากมาย ซึ่งต่อมามือพวกนั้นโทมุระก็ได้นำมาติดตามตัวของตัวเอง และหมอก็ได้บอกโทมุระไปว่า มือที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ ก็คือมือของครอบครัวของเขาเอง ที่ถูกเขาใช้อัตลักษณ์ของตัวเองฆ่าตายไปหมด โทมุระเมื่อได้ฟังแบบนั้น เหมือนเขาจะจำอะไรได้บ้าง พร้อมกับร้องไห้และอ้วกออกมา ตัดภาพมาในตอนปัจจุบัน โทมุระที่ได้เล่าอดีตของเขานะครับ เขาได้บอกกับทุกคนที่อยู่ในนั้น ถึงแม้มันจะรู้สึกแปลกๆ ที่เขาได้เอามือของคนในครอบครัวของตัวเองมาติดตามตัวแต่มันก็ทำให้เขารู้สึกสงบลงได้ แถมโทมุระนะครับก็ได้บอกกับหมออุจิโกะไปว่า เขาอยากจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่หรือแม้กระทั่ง villain ที่อยู่ในเงามืดอย่างแก๊งยากุซ่า ดังนั้นเขาจึงอยากยืมพลังของหมอ และอยากจะแสดงให้หมอได้เห็น หมออุจิโกะนะครับก็ได้ตั้งเงื่อนไขไปว่า ถ้าหากเขาเอาชนะไจแอนท์มาเกียได้ เขาจะยอมรับในตัวของโทมุระและช่วยเหลือ จากนั้นหมออุจิโกะก็ได้ส่งโทมุระไปสู้กับไจแอนท์มาเกียเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้เขาได้เห็นสองตา โดยใช้ความสามารถจากโนมุที่มีขากับหัวส่งโทมุระไป เมื่อโทมุระนะครับไปถึงก็ได้พูดขึ้นมาว่า เจ้าแห่งความมืดในอนาคตได้กลับมาแล้ว ไจแอนท์มาเกียเมื่อได้ยินดังนั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่า คนที่เขาจะเคารพและรับฟังคำสั่งจะต้องแข็งแกร่ง สปอยตอนที่ สองสองสอง ก็จบเพียงเท่านี้ และท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์บอกผมไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะไปอ่านของทุกคนอย่างแน่นอน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็ขอตัวลา สวัสดีนะครับ